สวัสดีทุกคนครับ น้ำท่วมคอนโดครับตอนนี้ให้ คุณนายภรรยาผมไล่เช็ดให้มันแห้ง นี่ฮะท่วมระเบียงฝนมันสาดนะฮะเออ มันรั่วซึม <laughs> นี่ฮะโอ้โหหนักมากนี่ดู ตอนนี้ไล่เช็ดอยู่ เฟอร์นิเจอร์เก่าแก่ผม เรียบร้อยเลย พูดอะไรไม่ออกเลย โอ้ดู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 ยังซึมเลยนะ นี่ดูดู นี่ดูยังหยดมาเลยดีมันไม่หยดในห้องนอน แต่มันหยดตรงเนี้ย มันทำให้ท่วมลงมานี่เลย นี่เอื้อมไม่นุ่นไป นี่แม่บ้านก็ไล่เช็ดทำความสะอาดอยู่ เออ พอดีวันนี้วันโกนนะสวดมนต์ไหว้พระกันเลยน้ำท่วมเลย